วิธีการดูแลตัวเองหลังศัลยกรรมตา การปฏิบัติตัวหลังศัลยกรรมตา ทำแผลเช้าเย็น เช็ดด้วยน้ำเกลือ NSS ซับให้แห้งแล้วทาแผลด้วยยา เทอราไมซินบางๆ ประคบเย็น 3 วันหลังผ่าตัด และประคบอุ่นในวันที่ 4 หลังการผ่าตัด นอนศีรษะสูง 45 องศา ห้ามนอนตะแคงนาน 1 สัปดาห์ 72 ชั่วโมงหลังการผ่าตัด สามารถล้างหน้าได้แต่ห้ามฟอก ห้ามขัด ห้ามถูแผลโดยตรง หลังล้างหน้าควรรีบซับแผลให้แห้ง ห้ามแต่งหน้า 2 อาทิตย์หลังผ่าตัด ห้ามว่ายน้ำ ดำน้ำ นาน 1 เดือน งดของหมักดอง งดอาหารที่รสเค็ม งดอาหารรสเผ็ด งดอาหารรสจัด งดอาหารทะเล หรืออาหารที่ปรุงไม่สุกนาน 1 เดือน งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่นาน 1 เดือน งดวิตามิน อาหารเสริม สมุนไพรจีน และสมุนไพรไทยทุกชนิด หลังการผ่าตัด 1 สัปดาห์ และนี่ก็คือขั้นตอนการดูแลตัวเองนะคะ